สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พามาชม SK 200 รุ่น 10 ครับ กำลังยกท่อครับกำลังจะวางท่อนะพี่น้อง เนี่ย กำลังวางครับ นี่เหลืองๆนี่ เจ้า Cat 320ครับ Next Gen ครับ ใช้ตัวนี้ขุดครับ อยู่กับทีมงานอภิสดาคอนครับ หรือทีมงานเสี่ยพีทการโยธาครับ วันนี้ใช้ รุ่น 10 กับ 320 ครับ Next Gen ครับ ทำงานร่วมกันครับ นี่ครับทีเด็ดกับทีเด็ดเจอกันแล้วครับ วันนี้ น้องครับ น้องชายอันนี้พี่ชายครับ เนี่ยครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง วางเรียบร้อยครับ เนี่ยกำลังหาสู้แล้ว
จัดไปจัดไปจัดไป
จัดไปครับ
เอาคันไหนของ ลากโซ่ลากโซ่ลากโซ่
ลากโซ่ครับลากโซ่
เจ้ามัดกลางอย่างนี้จะ3-4 รอบแล้วมันเหงาบ่ เจ้ามัดกลางไว้นะ มัดกันซื่อๆนะสอดเอาซื่อ แค่เขามัดเสื้อธรรมดานะมัดตรงกลาง มัดตรงกันรถจัก2-3 รอบ
ระดับสั่งการ
ไล่เข้าไปนั่นนะไป ไล่เข้าไปไล่เข้าไป
เดี๋ยวเราไปดู ตอนเวลายกครับ นี่ครับ บางท่อครับในหนุมาน ครับกำลังจะยกท่อพักครับ วันนี้พามาชมเจ้าแคทครับกับ เจ้าโกเบโก้ครับ ดูครับนี่ลายแต่ละคันครับ อันนั้นหนุมานครับกับรถตุ๊กๆครับ นี่ ตัวนี้แคทพระรามครับพระรามแพงสอนครับ ไม่ธรรมดาครับโอ้ ยะ ปาดพลังครับ โชว์พลังหน่อยครับ โอ้ ปาด ยะ พี่น้อง สุดจัดครับ เราจะไม่ไปอยู่ใกล้นะ เราจะอยู่ห่างๆครับ รถผ่านไปผ่านมาก็เยอะดิ ดูครับคันนี้ครับ ดูเจ้าหนุมานครับ จะทำยังไงเนี่ยเฮ้ยอะ จะแบกเลยเหรอเนี่ย เอา มันเข้าแล้วดินี่ เมื่อกี้มันเข้าแล้วครับ เพราะว่าน่าจะยกไม่ขึ้นนะ โอ้ รถเยอะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ดูมุมนี้บ้างครับ รถเยอะรถโคตรเยอะเลยครับ เจอวันนี้พามาชมน้องแคทกับ น้อง อะไรวะดีป่ะ น้องเขียวครับน้องเขียว ง่ายไปไปไป เดี๋ยวก็สอยป้ายร้านเนื้อย่างเขาครับ สอยป้ายร้านเนื้อย่างเลยครับ โอ้ดูโครงสร้าง บูมอาร์มเนาะ เดี๋ยวครับกำลังจะยกแล้ว ป้า พี่ใจเย็นได้ลูกพี่ ป้า บางนะครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันครับ เนี่ยไต่มาแล้วครับ ค่อยๆเดินมาแล้วครับ เจ้าหนุมานเราค่อยๆเดินมาแล้วครับ ยังไม่ได้ล้างครับมันก็เลยไม่ค่อยเงาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ถ้าล้างเสร็จเหนียวเงายิบเลยครับ นี่ครับก็ เราจะไม่ไปอยู่ใกล้นะพี่น้อง จะไปอยู่ใกล้ เป็นระยะครับ อันตรายครับเผื่อคนขับมองไม่เห็นครับ แล้วก็เผื่อไปกีดขวางการทำงานของคนขับครับ ดูครับโซ่เริ่มเงาแล้วครับเดินบ่อยเนาะพี่น้อง เดินบ่อยครับ สาวพี่น้องสาวโอ้สุดยอด ดูเสาไฟก็ทำลายหักครึ่งเลยครับ โอ้ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ ระวังกิ่งใส่คนด้วยนี่ โอ้รถเยอะครับ เราก็มาดูการทำงานของเจ้าแคทเนาะพี่น้อง ครับ เจ้าโกบิโก้ครับ SK 200รุ่น10ครับ เจ้าหนุมานของเราเอง คันนี้ครับเป็นคันแรกที่ตัดลายครับใส่รถแมคโครครับ นี่ครับกำลังทำที่ยืนของตัวเองอยู่ครับ โอ้ยมันยืนได้ป่ะลูกพี่นี่ โอ้ งัดอะไรวะ ป๊าดพี่น้องดูอู้ อู้ อู้ ป๊าด อุ้ยยา ป๊าดงัดอะไรนี่ ตูดลอยเลยครับ ตูดกระดกเลยครับ แรงมากเลยพี่น้องป๊าด ยอมรับเลยครับ สมกับคำว่าแคทเจ้าแห่งหินครับป๊าดดูพี่ ดูพี่น้องป๊าด ป๊าดเรียบร้อยครับ อะไรมันจะหนีแคทได้ครับ ดูป๊าด งัดท่อเลยนะพี่น้อง งัดท่อเลยครับ ดูโอ้ยสุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปด้วยเจ้า Cat 320 นิกเก้นครับกับ เจ้า SK 200 รุ่น 10 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับ